โดน หลุด สวัสดีตอน9 โมงเช้านะครับ วันนี้ เรามาตามล่าปลากายกับปลาดุกกันนะครับ นี่ทีมงานเรานะครับ มากัน4 คนวันนี้ เดี๋ยวเราติดตามชมครับว่าจะมีผลงานให้เราชมไหม วันนี้มาล่าปลากายครับนี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ว่าจะมีผลงานไหม เนี่ยมากับน้องมัน คอยดูว่าจะยิงได้ไหม เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ยิงไปไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า มีแต่ตอครับ ต้องเสี่ยงดวงเอา ครับน้องน้องก็ยิงอยู่ฝั่งนู้นกัน ได้ถ่ายอยู่ไหม
ฮะ
ถ่ายอยู่ไหม
ดับไปแล้วถ่ายอยู่
นี่ครับพบกับเซียนเจนะครับผู้ไม่ได้ป่านะครับผู้แห้วตลอด เดี๋ยววันนี้รอติดตามชมผลงานเขาว่า จะได้ตัวหรือเปล่า
จะได้ยินเปล่าเจฉายาผู้แห้วตลอด ชื่อนี้ไม่ได้มาง่ายๆ
ตั้งฉายาเจผู้แห้วตลอดนะครับแต่วันนี้เขาอาจจะไม่แห้วก็ได้นะ เดี๋ยวรอติดตามชม เมื่อกี้สวายขึ้น เดี๋ยวรอชมครับ จะได้สับไหม ลูกปลากาย แม่มันไปอยู่ไหนครับ แต่ผมว่ามันอยู่ในตอนี่แหละ รอมันขึ้น
ตอมลึกอยู่
จะได้หำเปียกอีกไหมวันนี้ มีกำลังใจได้ครับ
นี่
น้องมาให้กำลังใจพี่อย่างนี้พี่จะยิงปลาถูกไหม น้ำแตกบึ้ม
โอ้โหนี่
โดนครับ โดน โดน โดนแล้ว ไม่ได้เปิดกล้องด้วย
รถไปกล้อง โอ้ โดนวะ
โดนครับโอ้ไม่ได้เปิดกล้อง
แล้วนะ เอา
บาทแรกแห่งหมาน
ไปปุ๊บปิดปั๊บ เฮ้ยจะไปเสียวะ
นี่ครับ สวยๆยอด เดินหนีปลา นะครับ เดี๋ยวตามต่อ
ปลาเข้าเราที่ครับ
ยอด
ปลาเข้าเราที่แล้ว
โดน โดน โดนครับ โดน เจ โดนแล้วสวาย สวาย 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 ไม่รู้ โดนแล้วครับ สวาย
โอ้ยเรื่องไปนี่
เห็นไหมเห็นตัวไหม สวย
โดนเขาหัวดิ
สวยอุ้ย
เลือดหายไหม
เดี๋ยวให้ซ้ำรอบนึง เดี๋ยวเรียกน้องมาซ้ำ
อะไรอยู่
ได้อยู่ไหมเข้าดีไหม
เอาหัว
โอเค ระวังขาด
หัวขาด
โดนมินๆทั้งนั้น หมาจริงๆ <laughs> ของแท้
ทำอะไรกัน มาดูหน่อย
เนี่ยพี่เขายืนมอง ตาย เอาดึงขึ้นไป ดึงขึ้นได้ไหมมองไหม
สอง
ดึงขึ้นไป จับหางเลย จับหางแล้วถอดลูกดอกออกก่อน มันไม่พอใส่แล้ว
คนครับ อยู่ตรงนู้นเขาโคมองเต็มเลย
<laughs> มือซ้ำมือซ้ำครับมือซ้ำ เนี่ยมือซ้ำมือซ้ำ
ไอเรามันก็เป็นได้แค่คนตามอะไร
เดี๋ยวตามชมต่อครับตัวต่อไปจะมีให้ชมไหม ว้าวุ่นเลยครับ2ตัว โอเคครับ
มาละ
นี่ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ สับไปกี่ทีครับ
3-4 ที
3-4 ทีไหนปลาคุณครับปลาคุณอยู่ไหน
ได้ ปลาดุกมาตัวหนึ่งแล้วปลาช่อนมาตัวหนึ่ง
ปลาดุกตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่ง เนี่ยครับคนยิงปลาดุกใหญ่ ปลาช่อน จะมีคนแห้วอยู่คนหนึ่งครับ นี่ครับคนแห้ว
จู่โจมจู่โจมแท้ๆ
เพื่ อนเขาสับ เราไม่สับด้วยอ่ะ
ไม่โดน นั่นแหละ
โอเคครับนี่ผลงานวันนี้
ดูหน้า
ฝากติดตาม
บอก
ชมด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ไปไม้ไหนเดี๋ยว ลงคลิปให้ดูครับ นี่ครับ แจ๋ว
ทีมยิงปลาสายคอนเทนต์ ปลาไม่เน้น คอนเทนต์ ต้องมาขอบคุณพี่ป้านาอาที่รับชมคลิปนะครับ พวกผมจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ